มาค่ะทุกคนเตรียมพร้อมที่จะเจอช็อตต่อไปหรือยังคะช็อตนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นช็อตฆ่าคนโสดให้ตายเรียบนั่นเองค่ะ ส่วนน้องเอวากับพี่เน็ตเนี่ยนะคะ ก็ขอเรียกว่าเป็นช็อตแบบรถอ้อยคว่ำนั่นเองนะคะ ขอยืมคำนี้มาใช้นะ
Daddy Daddy เรียก
สวยครับอืม
เออ Daddy เรียกหนูว่าอะไร
บีบี
หนูเรียก Daddy ว่า Daddy
เออบีบี
หนูจะลงอันนี้ในกลุ่มนะ
<laughs> โอ้โห
ไอ้กลุ่มเอวาเดส
ดูฟิลเตอร์ต่างกับตาเลย
ก็จะบอก โอเคเสียงยังหายอยู่แล้วจะอยากบอกขอบคุณทุกคนเลย
ใช่ขอบคุณที่ติดตามและ support
ที่รักเอวาแล้วก็พี่เนทมันมี
เนวาครับ
มันมีความหมายกับพวกเรามากๆจริงๆ แล้วก็รอดูได้เพราะว่าในอนาคตเราจะมีโปรเจกต์ด้วยกันอีกเยอะมากทำอะไรแบบ ถ้าทุกคนรู้ตอนนี้ต้องกรี๊ดแน่เลยแต่ยังบอกไม่ได้เป็นความลับอยู่
รอดู โอ้โห เยอะมาก
ใช่ ตอนนี้กำลังจะพาอมอไปเดินเล่นที่ชายหาดนะคะ แล้วก็หลายคนที่คิดถึงโนวารอก่อนนะ เดี๋ยวจะได้เห็นโนวาอีกไม่นานแน่